คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Paytowin Top Up ครับ ก็มีเกมให้เติมมากมายเลยครับ และที่แน่นอนเกมของ Riot มาครบครับ ทั้ง TFT Mobile Legend of Runeterra League of Legends Wild Rift หรือว่าใน League of Legends PC ก็มีเช่นกันครับ ก็ไปฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ สามารถใช้ลิงก์ของผมได้ใน description ได้เลย ก็เติมไวเติมถูกครับ คุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนครับ สวัสดีครับ ก็ patch ใหม่เข้ากันมาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ patch 13.24 ครับใน TFT ก็เรามาดูกันดีกว่าครับว่าใน patch เนี้ยมันมี comp อะไรบ้างครับที่เก่ง ผมขอใช้คำว่าเก่งแล้วกันนะ เก่งแล้วก็เล่นได้นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ comp แรกครับ เป็นโยเนะนะครับ ก็หลายคนน่าจะถ้ากด rank กันก็น่าจะได้เห็นกันบ้างนะครับสำหรับ comp นี้ก็เป็นโยเนะ reroll ครับ เป็นเล่นแบบ Crowd Driver นะครับ ก็จะเน้นใส่ตัวละคร Crowd Driver มาแล้วก็บวก Edgelord นะครับ ก็คือ Viego Kayle แล้วก็จะมีตัวอย่างเคียน่าแล้วก็เซตด้วยนะครับ หลักๆเนี่ยการเล่น comp เนี้ยมันจะเล่นต่อเมื่อเรามีโยเนะมาเยอะๆ หรือว่าเราสามารถทำไอเทม fighter ได้นะครับ เช่น BT Titan แล้วก็ HOJ นะครับ เป็นไอเทมที่โยเนะต้องการเป็น BIS นะครับ แล้วก็หลักในการเลือก Headliner ของ comp เนี้ยเราควรเท่าที่ผมลองมานะ ผมรู้สึกว่าการได้โยเนะเป็น Headliner Crowd Driver เนี่ยเก่งที่สุด เพราะว่าเราจะสามารถไปเล่นบอร์ด 6 Crowd Driver ได้ ซึ่งมันจะแรงมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เรายังสามารถเล่นโยเนะแบบ Edgelord ได้เหมือนกัน แต่ว่าโยเนะที่ห่วยที่สุดเนี่ยคือโยเนะ Heartsteel นะครับ Headliner Heartsteel เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ตัว Heartsteel มาเพิ่มเลย แต่ว่าในบางเกมก็อาจจะสามารถหยิบได้เหมือนกัน ถ้าเราต้องการจริงๆนะครับ เราไม่มีเลือดเหลือแล้ว เราไม่มีเงินเหลือแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องหยิบมานะครับ เพื่อทำ3ดาว เพราะว่าในการเลือกโยเนะ Heartsteel เนี่ยเราสามารถไปหยิบเป็นเคนได้เหมือนกันนะ ก็คือไปเล่นเคนแล้วก็เล่น Heartsteel ด้วย แล้วก็ได้ Edgelord ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ comp นี้ก็ไปลองเล่นกันดูได้ครับ เก่งค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ต่อมาใน comp ที่ 2 ครับ ก็จะเป็น comp Legendary Comp ครับ ก็จากการที่พวกตัว 5 บาทอย่างซิกโดน nerf ไปใน patch นี้ แล้วก็จะมีเรื่องของแจ๊สที่โดน nerf นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว comp Legendary ก็ยังเล่นได้อยู่ดีครับ เพราะว่าตัว 5 บาทในเซตนี้เนี่ย ต้องบอกตรงๆว่ามันก็ค่อนข้างเก่งนะครับ เก่งกว่าเซตที่ผ่านๆมาแล้วกัน ก็ในการเล่นก็จะเป็นบอร์ดคล้ายๆรูปแบบเดิมเลยครับ ก็จะเป็นเซตที่เอามายืน combo นะครับ เพราะว่าเซตเนี่ยเรียกว่าเป็นตัว 3 บาทตัวหลักเลยนะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นตัว 3 บาท 2 ตัวที่เอามาใส่กับ Miss Fortune ใส่เพื่อ เพราะว่าเซตเนี่ยจะมี Bruiser กับ Mosher นะครับ ซึ่ง Bruiser เนี่ยเราจะได้ combo กับอีลาอีอีลาอีเนี่ยเป็น Bruiser นะครับ ซึ่งอยู่คู่กับเซตแล้วทำให้เราเปิด trait Bruiser ได้ แล้วก็เราใส่เทรชเข้ามานะครับเทรชเนี่ย จะมี Guardian ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ใส่ยอริกตัวหนึ่งยอริกเป็นตัว 5 บาทที่เก่งมากนะครับ เพราะว่า skill มันเจาะเกราะได้ด้วยนะครับ ไอตัวกูของมันนะครับเจาะเกราะได้ ก็ ส่วนตัวยอริกเนี่ยจะมีมอชเชอร์บวก Guardian มอชเชอร์เนี่ยบวกกับเซตใช่ไหมครับ แล้วก็ Guardian บวกกับเทรชก็คือได้เปิด trait 2 trait เลยนะครับ แล้วก็ตัวมาดูตัว backline กันบ้างครับจิน จินก็จะเป็นตัว Big Shot เป็นตัว damage 5 บาทหลักๆ เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีซิกไม่มีโซน่านะ ก็สามารถเล่นจินได้ครับ โดยไอเทมของจินเนี่ยจะเน้นไปที่โชจิน อย่างแรกเลยที่ควรต้องมีก็คือโชจินนะครับ เพื่อให้จินมันใช้ skill ได้ไวนะครับ แล้วก็เป็นไอเทม damage 1ชิ้น ไอเทม heal 1ชิ้นนะครับ จะเป็น Gunblade หรือว่าจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าข้อดีของ Gunblade เนี่ยคือ มันจะช่วย heal ตัวละครอื่นด้วยนะครับ แล้วจินมันยิงเรื่อยๆนะครับ ตัวป้อมของมันนะครับ ลูเซียนลูเซียนเนี่ยใส่มาเพื่อเอาแจ๊สนะครับลูเซียนไม่ใช่ตัว 5 บาทที่เก่งแบบ เก่งมากขนาดนั้นนะครับ ก็ เน้นใส่มาแค่เอาแจ๊สหรือว่าถ้าเกิดเจอเป็น headliner แจ๊สก็สามารถเล่นได้และใส่ของให้มาได้เช่นกันครับ มิดฟอร์จูนอย่างที่บอกไปใส่มาเพื่อเอาแจ๊สครับ แล้วก็ Big Shot คู่กับจินเนาะส่วนบาทเนี่ยบาทก็เป็นตัวแจ๊สเหมือนกันใส่มาเพื่อเอาแจ๊สแล้วก็ได้ Dazzler คู่กับซิกนะครับ แล้วก็ carry หลักๆที่ผมมองเนี่ยก็จะเป็นโซน่ากับซิกนะครับโซน่าเนี่ย ต้องการไอเทมตีไวนะครับ ก็ใส่กวินซูได้เนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับกวินซูโชจิน2กวินซู1โชจินเนี่ยเป็น BAS ของโซน่าเลยนะครับ ก็ถ้าจะเลือก skill ของโซน่าก็อันที่ 2 ก็โอเคนะครับ เพราะว่าได้ตีไว หรือว่าถ้าต้องการ damage เพิ่มก็สามารถหยิบอันที่ 3 ได้เหมือนกันนะครับ แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะเล่นอันที่ 2 เยอะนะครับ เพราะว่ามัน buff ไปทั้งทีมตีไวขึ้นอ่ะมันแรงขึ้นมากๆนะครับ แล้วก็ต่อมาที่ซิกซิกเนี่ยถึงแม้จะโดน nerf มาใน patch นี้ แต่ว่าก็ยังเป็นตัวที่เก่งอยู่ดีแล้วกัน นะครับ ยังเป็นตัว 5 บาทที่พึ่งพาได้นะครับ ก็ถ้าใครแบบ fast nine ได้ หรือว่าแบบมี spot ที่มันสามารถไปถึง legend comp ได้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ แล้วก็ comp ต่อมาครับ KDA ครับอาริอาคารินะครับ ก็ comp นี้จริงๆ มันแอบอยู่มาตั้งแต่ patch ที่แล้วนะครับ แต่ว่า patch ที่แล้วเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เด่นเท่าไหร่ แต่ว่า patch นี้มาก็เด่นขึ้นนะครับ เพราะว่าพวก comp เก่งๆ comp อื่นก็โดนไปด้วยนะครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ยเล่น frontline เป็นซูเปอร์แฟนเลยครับซูเปอร์แฟน ข้อดีของซูเปอร์แฟนคืออะไรครับ เพราะว่าซูเปอร์แฟนเนี่ยคือ ตัว frontline ทั้งนั้นเลยนะครับ 3 ตัว เป็นตัวแบบ Guardian 2 ละ Sentinel 1 นะครับ แล้วก็เป็น KDA 2 ตัวทำให้มันเหมาะมาก ๆ ที่เราจะมาเล่น KDA นะครับ ก็อาริ อาริเนี่ย ก็ก่อนอื่นต้องบอกว่า Headliner ใน comp เนี้ยสามารถเลือกได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ ทั้งอาริหรือว่าอาคาริตัวไหนมาเล่นตัวนั้นนะครับ มันจะออกอะไรก็เล่นนะครับ สำหรับ comp นี้ก็คือเวล8เวล8หา Headliner 2 ตัวนี้นะครับ โดยที่ไอเทมของอาคาริเนี่ยก็ ถ้าเป็นไอเทมชุดนี้จะเป็นไอเทมที่แรงมากๆ น่าจะแรงสุดของอาคาริแล้วครับที่ผมลองมาเนาะเพราะว่า Red Buff เนี่ย Red Buff เนี่ยเก่งมากนะครับกับอาคาริมันได้โบนัส damage แรงขึ้น 8%แล้วก็ได้ burn ด้วย แถมอาคาริเนี่ยเป็นตัวละครที่เวลามันปาดเนี่ยมันจะปาดเป็นแถวนะครับ ซึ่ง Red Buff มันติดทั้งแถวนะครับ เวลาปาดก็เก่งมากๆสำหรับ Red Buff นะครับ แล้วก็อาริอาริเนี่ยก็จะเน้นไอเทมแบบไอเทม mana 1 ชิ้น ตีเร็ว 1 ชิ้น ไอเทม heal 1 ชิ้นนะครับ เน้นให้มันยืน skill ได้รัวๆและนานๆนะครับ ส่วนคาทัสเนี่ยคาทัสก็ใส่มาเพื่อเอา Executioner ให้กับอาคารินะครับ ที่เหลือก็เป็น KDA เป็นเซราฟีนปกตินะครับ ต่อมากันที่ comp ยอดฮิตครับผมยอดฮิตตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วนะครับ patch นี้ก็ไม่ได้โดน nerf อะไรนะครับ ก็มันเลยเก่งนะครับ เพราะว่าคนอื่นโดนแต่ว่าฉันไม่โดนนะครับ ก็คือ comp ดิสโก้นะครับ comp ดิสโก้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย carry หลักอย่างบิสแข้งกับ TF นะครับบิสแข้งเนี่ยผมถือว่ามันเป็น carry แล้วกันเนาะเป็น tank carry อ่ะเพราะว่า เราต้องการมันจริงๆนะครับ มันเป็นตัวละครที่อึดมากๆใน comp นี้นะครับ เป็นแท้งหลักเลยนะครับ ส่วน TF เนี่ยก็คือเป็น carry หลัก โดยที่ TF เนี่ยจะใส่ไอเทมเป็น mana damage แล้วก็ไอเทม healing หรือว่าจะเป็นไอเทมตีไวก็ได้นะครับ ในบางเกมเราอาจจะมี Augment Heal แล้วเราก็สามารถใส่ไอเทมตีไวได้เช่นกันนะครับ ส่วน b i s c a n เนี่ยก็คือเน้นไอเทมแท้งตามปกติเลย ตัวของ comp เนี่ยความเก่งของมันคือไอ้ลูกดิสโก้เนี่ยนะครับที่มันจะช่วย heal ได้ มันช่วยทำให้แบบตัวละครแรงขึ้นนะครับ แทงก็อึดขึ้นตัว damage ก็ damage แรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับเป็นซูเปอร์แฟนอาคาริคาทัสครับก็ มันจะเกือบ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 คล้ายกับอาคาริ KDA แต่ว่าจะแตกต่างไปนิดนึงตรงที่เราไปเน้นคาทัสมากกว่าอารินะครับ บอร์ดนี้จะไม่เล่นอาริแต่ว่าบอร์ดนี้จะเล่นซูเปอร์แฟนเหมือนเดิม แต่ว่าใส่นาเพิ่มเข้ามาเพื่อเอา pentakill นะครับ ก็คือจะมีทั้ง pentakill มีมอร์ดิไคเซอร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีคาทัสนั่นเอง ก็บอร์ดนี้ตัว carry หลักคืออาคาริกับคาทัสเราสามารถเลือก headliner ตัวไหนก็ได้นะครับ 2 ตัวนี้ ซึ่ง ข้อดีของการที่เราใส่นาเข้ามาเนี่ย คือเราจะมี4 super fan ด้วยนะครับทำให้ตัวละคร carry ที่เป็น headliner เนี่ยมันมี heal ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมากันที่ comp ชาวร็อกครับผมก็ชาวร็อกชาวเมทัลนะครับ ก็ Pentakill ครับ5 Pentakill โดย carry หลักของ comp เนี้ยจะเป็น Viego กับ Karthus นะครับ Viego เนี่ยเป็นตัวละครที่เพิ่งได้ buff มาจาก patch ล่าสุดนะครับ ก็ถามว่ามันเก่งขึ้นไหม มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเก่งแบบเวอร์นะครับ แต่ว่ามันก็มีมุมให้เล่นมากขึ้นแล้วกันนะครับ ก็หลักๆแล้วเนี่ย headliner เราสามารถเลือกเป็น Viego หรือ Karthus ก็ได้นะครับ ตัวไหนก็ได้เลย แต่ว่าเราจะเป็นเล่นบอร์ดที่แบบเน้น Edgelord นะครับ Edgelord เข้ามาเพื่อให้ Viego มันได้ตีไปไว นะครับ แล้วก็จะเป็นบอร์ดที่จะเป็น Pentakill เลย อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเรามีตา Pentakill เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะครับ ซึ่งมันจะทำให้บอร์ดเนี้ยเก่งกว่าเดิมอีกนะครับ เช่นเราเอาตา Pentakill ไปใส่ให้โยเนะแล้วอาจจะทำ3ดาว หรือว่าใส่ให้อาคาริก็สามารถเล่นได้เหมือนกัน เพราะว่าอาคาริ True Damage patch นี้ก็ได้ buff มาเช่นเดียวกันครับ มาต่อกันที่ comp ที่หลายคนน่าจะรอคอยแล้วก็ <laughs> น่าจะมีหลายคนแบบพยายามทำ comp นี้มาตั้งแต่ patch ที่แล้วนะครับ ก็คือ 8 บิต นะครับ แล้วก็ยินดีด้วยครับ patch นี้มันสามารถเล่นได้แล้วครับ เนื่องจากเคสลิน buff มานะครับ ก็โดยหลักการเล่นของ comp 8 บิตเนี่ยง่ายๆ เข้าใจไม่ยากครับ คือ frontline backline จบนะครับ ไม่มี tech ไม่คือมันเป็น comp ที่แบบเราไม่ได้ใส่ tech อะไรให้มันเยอะนะครับ ก็ หลักๆเลยเนี่ย4 Sentinel ทำไมต้อง4 Sentinel นะครับ เพราะว่ากาเลนมันเป็น Sentinel แล้วเราต้องเล่น 8 บิตนะครับ เพราะงั้นเราก็เลยบวก Sentinel เข้ามาครับ เป็น Mordekaiser เป็น Ekko เป็น Riven Riven เนี่ยเป็น 8 บิตบวก Edgelord นะครับ ก็คือต้องใส่เข้ามา เพราะว่า คือเราแต่ว่าในกรณีนี้เราอาจจะไปเล่นในกรณีที่ สมมติว่าเราได้ Riven เป็น Headliner เราก็สามารถไปเติม Edgelord ได้นะครับ ในกรณีที่ Riven เป็น Headliner Edgelord ก็ไปเติม Edgelord เพิ่มมาสักตัวหนึ่ง แล้วก็เล่นเป็น Riven Carry 3 ดาวก็ได้ หรือว่าในกรณีที่ถ้าเราได้เป็นเคสลิน Headliner เนี่ยก็ไปเล่นบอร์ดนี้ได้เลยนะครับ ก็ไปเล่นเป็น frontline เป็น Sentinel เป็น Blitzcrank เนี่ยจะเป็นตัว 4 บาท frontline นะครับ แล้วก็เซนน่าเซนน่าเนี่ยใส่มาเพื่อเอา True Damage คู่กับ Ekko ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวมันเองเนี่ยก็คือเป็น Rapid Fire ด้วย แต่ว่าเราจะไม่เล่นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเคสลินเป็น Headliner Rapid Fire ก็ไปใส่ตัวอื่นได้นะครับ จะไปขึ้นเวลแล้วก็ลงเคียหน้ามาเอา True Damage ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนคอกิเนี่ยก็ต้องยอมใส่นะครับ เรียกว่าต้องยอมใส่เพราะว่ามันเป็น 8 บิต แต่ว่าในกรณีที่เคสลินเป็น Headliner 8 บิต เราอาจจะถอดคอกิออกไปก็ได้ครับ เพราะว่าในช่วงท้ายเกมคอกิมัน ตัว 1 บาทนะครับ มันทำ damage มันช่วยอะไรมากไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ต่อมาจาก comp เมื่อกี้ครับสำหรับคนรัก 8 บิตนะครับ อันนี้ก็ 8 บิตเหมือนกันนะครับ แต่เล่น 8 บิตแค่ 2 ตัวเป็น Riven Carry Edgelord ครับ อันนี้ในกรณีที่เรา hit Headliner เป็น Riven นะครับ ก็ถ้าเกิดเราฮิตเป็น 8 บิตเนี่ย เราไม่ต้องใส่กาเลนได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราฮิตเป็น Edgelord ก็คือใส่กาเลนมาเพื่อเอา 8 บิตนะครับ แล้วก็ตัวการเลนเนี่ยมันจะได้ Sentinel คู่กับ Mordekaiser ด้วยนะครับ เราจะไปเล่นเป็น3 Pentakill ด้วยนะครับ ใน comp นี้ก็จะมี Viego Yone ด้วย แล้วก็คาตาลีน่าเป็น Crowd Diver ครับ ก็คือเล่นเป็น2 Crowd Diver 3 Pentakill 5 Edgelord นะครับสำหรับบอร์ดนี้ แล้วก็มาต่อกันที่ comp สุดท้ายครับ คือ comp Senna True Damage ครับ ก็น่าจะเห็นกันตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วครับสำหรับ comp นี้เพราะว่ามันอยู่มาตั้งแต่ patch ที่แล้วนะครับ แต่ว่าจุดที่มันทำให้แบบ patch นี้มันเก่งขึ้นมาอีกเนี่ยอีกนิดนึงมันเก่งขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เพราะว่าอาคาริกับเคทลินได้ buff มาก็คือเราทำไอเทมเซนน่า2ชิ้นเนาะแล้วก็ซูเปอร์แฟนให้โชจินมา 1 ชิ้น แล้วไอเทมที่เหลือเนี่ยเราก็ไปทำไอเทม tank แต่ว่าถ้าไอเทม damage เราเหลือเนี่ย ถ้าเป็นไอเทม damage AD เหลือเราสามารถเอามาใส่ให้อาคาริได้อาคาริ True Damage buff มานะครับ แล้วก็เคทลินก็ buff มาเหมือนกัน ยิ่งถ้าเกิดเรามีตา True Damage เนี่ยก็ใส่ให้เคทลินนี่คือโคตรแรงนะครับ ใส่ไอเทม AD ให้เคทลินได้อีกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีไอเทม AP เนี่ยก็เอาไปใส่ให้อาริได้อีกเหมือนกัน ก็มีตัวช่วยทำ damage เยอะนะครับ มีตัวหวังพึ่งได้มากขึ้นนอกจากเซนนาคือเซนนาตายยังมีอาคาริ True Damage อะคืออาคาริตายก็ยังมีเคทลินอะเคทลินตายยังมีอาริต่อนะครับ ตัว carry comp นี้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่า frontline ก็คือซูเปอร์แฟนนะครับเอ็กโคเป็นตัวหลักนะครับที่จะถือของ โอเคครับสำหรับ comp ใน patch 13.24 ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับ ที่ผมมองว่ามันเก่งแล้วก็มันเอาไปเล่นได้จริง ๆ นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ